ครับ เอ้ย เฮ้ยผมชอบภาพนี้เหี้ยเลยโอ้โห
ZERO-ONE STUDIO。
สวัสดีครับอยู่ในช่องZERO-ONE STUDIO อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาคอนเทนต์แนวอยู่ในห้องกันอีกแล้วนะก็วันนี้ก็ขี้มัน แม่งเฮ้ยไม่ได้กวาดห้องไอเวนนับวันนับวันนี้ห้องแม่งเริ่มจะสกปรกขึ้นทุกวันนะครับแม่ง โอเคเดี๋ยวมึงเข้าเรื่องก่อนสิเฮ้ยคือวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์ประเภทที่แบบว่าผมเองเนี่ยก็ ไม่คิดจะทำนะใช้คำว่าอายมากเลยดีกว่านะครับที่จะทำคอนเทนต์ประเภทนี้นะเพราะว่า ส่วนตัวผมไม่อยากจะ จะว่ายังไงดีคอนเทนต์มันเป็นยังไงคอนเทนต์ง่ายๆก็คือเราจะมาดูภาพวาดที่ตัวเองวาดกันนะครับผมซึ่ง คือมันเป็นภาพวาดที่ผมฝึกวาดเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ผมไม่ได้กลับไปวาดนานมากแล้วนะเพราะว่า ขี้เกียจแหละมันก็คงไม่มีเหตุผลอย่างอื่นหรอกก็ขี้เกียจนั่นแหละครับผมก็เลย ไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรอกนะมันเชิงแบบว่ามันไม่มีไฟอะผมเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงชอบทำอะไรหลายอย่างนะ แต่เรื่องวาดรูปเนี่ยเอาจริงผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดรูปอันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะจริงๆอะตอนเด็กอะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดรูปมากเลยเว้ยแบบชอบพี่เฮียอะไรแหละคุณอันนี้คุณน่าจะไม่รู้กันว่าผมชอบวาดรูปมากตอนเด็กนะครับตอนเด็กเนี่ยผมติด Powerpuff Girl นะ <laughs> เฮ้ยจริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้มุกนะผมติด Powerpuff Girl มากเลยเว้ยแล้วจำได้ว่าผมเคยดูคลิปฝรั่งที่เขาวาดรูป Powerpuff Girl ที่แบบเป็น speed paint อะแล้วก็ใช้โปรแกรม Paint วาดรูปลงไปอะผมก็เลยเลียนแบบจากคลิปนั้นเลยเว้ยมาวาดในสมุดแบบนี้แหละฮะแบบนี้เลยนะครับผม มาวาดในสมุดแบบนี้แทนซึ่งผมเคยวาดจนแบบว่าไอ้เหี้ยเต็มสมุด เล่มหนึ่งอ่ะแม่งเต็มไปด้วยรูปภาพ Powerpuff Girl เว้ย <laughs> มันเป็นสมุดที่แบบว่าไม่ได้ใช้แล้วครับคือใช้แล้วหน้าไม่ครบอะครับผมเอามาวาดเป็น Powerpuff Girl หมดนะครับผมซึ่งก็ วาดไปหลายเล่มเหมือนกันนะมันมีเล่มหนึ่งด้วยเว้ยที่ผมวาดเป็นเวอร์ชันแบบมังงะ ไม่เรียกว่ามังงะก็ไม่เชิงเรื่องเป็น comic ดีกว่าเพราะว่ามันการ์ตูนอเมริกานะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมวาดแบบไม่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือมันเป็นแบบว่าเชิงในแบบ comic นะครับเป็นแบบแนวอ่านซึ่งมันจะมีแบบเนื้อเรื่องด้วย ผมไม่ได้คือจำได้เลยว่าผมวาดไว้เยอะมากนะครับผมวาดเป็นหลายเล่มเลยแหละแต่น่าเสียดายมากที่ปัจจุบันผมหาไม่เจอเลยเว้ยไม่รู้แม่ผมเอาไปทิ้งเลยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมโกรธที่เหี้ยเลยพูดจริงๆว่าเพราะว่าผมวาดมาหลายเล่มมากๆจำได้ว่าตอนวาดนี่แบบมือแทบหักเลยแต่เอามาปัจจุบันตอนนี้เอาจริงผมเป็นคนที่ก็ ปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยได้กลับไปวาดรูปนานมากนะเพราะว่ามันก็เราก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วแล้วด้วยยิ่งอย่างในเรื่องไอ้ Powerpuff Girl เนี่ยมันตอนปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้กลับไปดูแล้วนะครับเพราะว่า ด้วย community ที่ตอนนี้แม่งจะพูดยังไงดีเดี๋ยวหาว่าใส่ร้ายเอาตรงเลยอ่ะมันเหี้ย <laughs> เอาตรงเลยคือมันเหี้ยครับมันไม่เหมือนกับตอนเด็กก่อนของผมฮะ แล้วก็คือมันตั้งแต่พอมันเป็นกาชาขำอ่ะไอ้เหี้ยเป็นยุคกาชาขำไอ้เหี้ยคือแบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณก็รู้ว่ากาชามันเป็นยังไงใช่ไหมก็อย่างที่เห็นนะครับก็มาอยู่กับพวกอันนี้แหละ วอคารอยโทโฮอะไรพวกนี้มั่งนะครับผมก็แต่ไอ้นี่เล่มนี้ที่ผมวาดเนี่ยเป็นเล่มที่ผมวาดตั้งแต่ปีที่แล้วนะอันนี้จะสังเกตว่าจะมีคำด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมไม่ชัดนะ ขออภัยด้วยกันนะครับมันไม่โฟกัสให้อะแต่มันเขียนว่า My Art ภาพวาดของฉันนะครับเล่มที่1ด้วยนะ <laughs> By Ford Danger นี่เฮ้เล่มที่1ด้วยเล่มที่2ยังไม่มีเลยสัตว์นะนี่เตรียมเล่มที่1ก่อนเลยนะสังเกตได้ว่าไอ้ปกหนังสมุดเนี่ยมันจะเป็นปกแบบ บอกไปก่อนนี่เป็นสมุดเรียนนะเอาจริง <laughs> มันคือสมุดเรียนนะครับที่เขาแจกตอนเปิดเทอมมาแต่ผมเอามาวาดเล่มหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะสังเกตว่าปกเนี่ยมันจะเป็นกระดาษ A4 โง่ๆครับผมเอามาตัดไว้แล้วก็มาแปะนะไอ้เทปตรงเนี้ยมันไม่ใช่เทปกาวหรือเทปอะไรฮะมันเป็นเทปมันแผล <laughs> คือบริเวณผมฝากไปเทปมันแผลมาที่ให้ผมนะครับผมแล้วก็ในนี้แม่งมันก็ลืมไงผมก็เลยเอามาติดแม่งเลยนะฮะโอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้แหละอันนี้เดี๋ยวผมจะอันนี้ผมก็ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอมารีวิววันนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า ในรูปวาดอันนี้เป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้กลับมาดูนานมากแล้วนะ คนไอ้จริงๆผมไม่อยากทำคอนเทนต์แบบนี้ซ้ำไปเพราะผมรู้สึกว่ารู้สึกอาย <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยผมจะได้เป็นแบบพวกแบบวาดรูปแบบนี้ไหมเพราะว่าส่วนตัวผมอยากทำคลิปแบบวาดรูปมากๆผมชอบวาดรูปมากๆนะครับผมอันนี้พูดจริงๆเลยนะแต่ไม่มีโอกาสได้ทำทีเพราะตัวเองขี้เกียจนี่ปัญหาเลยเว้ยนี่กับการวาดรูปของผมนั่นคือสาเหตุที่ผมไม่ได้วาดรูปนานเว้ยก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบไดอารี่แล้วกันนะครับผมแบบว่าบันทึกความทรงจำหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าในอนาคตผมอาจจะได้ทำคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าได้ทำก็ถือว่าดีไปนะเพราะว่าผมอยากทำมากเลยจริงๆคลิปนี้ก็เป็นแบบ ผมว่า คือก็ทำเพื่อแบบในอนาคตยังไงคือแบบว่าเผื่อสมมติว่าผมในอนาคตมาดูคลิปนี้ก็เป็นยังไงก็ต้องรอดูกันดีๆอ่ะมีอะไรจะฝากถึงอนาคตตัวเองไหม <laughs> คือแบบมึงยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยมึงจะฝากแล้วเหรอก็ถ้าหากมึงดูอันนี้ผมพูดถึงตัวผมในอนาคตนะคือถ้าหากมึงดูคลิปนี้แล้วมึงเห็นลายเส้นกูเนี่ยถ้ามึงรู้สึกคิดเนี่ยกูขอโทษ <laughs> กูวาดได้แค่นี้เว้ยกูไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมึงยังวาดอยู่หรือเปล่านะแต่ก็คลิปนี้เดี๋ยวเป็นไดอารี่แล้วกันบันทึกความทรงจำขำๆมันไปอย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมโอเคนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพวาดจะเป็นอัพเลยเป็นยังไงนะ3 2 1เริ่มเลย อ๋อเป็นชิบิมิคุนะครับไอ้นี่กูวาดจากที่เขาฝึก ที่มันเป็นคลิปแบบกูจำได้โอเคนี่เป็นชิบิมิคุอันนี้มิคุยังอยู่นี่เดี๋ยวถามว่าตุ๊กตามิคุอยู่ไหนอันนี้ยังอยู่นี่ <laughs> ยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดีแค่ไม่ได้ออกกล้องนะฮะแต่ตอนนี้ต้นหอมหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> แม่งติดกาวไว้ไงแม่งไอ้เหี้ย บอกไว้ก่อนไอ้ที่ผมพูดไอ้บอกขออนุญาตแจ้งนิดนึงไอ้ที่บอกว่าเป็นของแท้อะไรเนี่ยไอ้ที่พูดอย่างนี้ว่าผมไม่รู้นะครับขอโทษกันไอ้ที่กูลืมไปมันต้องสั่งจาก Shopee ไง เพราะฉะนั้นก็เลยเอาช่างมันเถอะช่างมันเถอะผมพูดถึงวาดก่อนนี่คือเป็น ชิบิมิคุนะครับอันนี้ใช่ไหมมิคุฮัตสึเนะนะครับผมเอาจริงๆชื่อว่าฮัตสึเนะมิคุแหละแต่ผมชอบเรียกแบบว่าชื่อจริงก่อนนามสกุลเนี่ยฮะปกติคนญี่ปุ่นจะเรียกนามสกุลก่อนชื่อจริงเสมอนะเอาจริงๆแล้ว โอเคซึ่งก็เป็นภาพวาดแบบรู้สึกเหมือนจะเอียงนะภาพนี้มันโฟกัสสักทีกูต้องอยู่ใกล้ๆว่ะ รู้สึกว่าภาพนี้เหมือนจะเอียงแล้วผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วนะแต่จำได้ว่าวาดจากคลิปแบบ how to draw มิคุฮัตสึเนะอย่างเงี้ยแน่กูวาดตามอย่างนี้มาเลยเว้ยก็จะเป็นแบบอู้ขาวแบบ power girl เลย <laughs> เฮ้ยเนี่ยผมวาดอย่างนี้แหละ power girl นี่ผมชอบวาดอย่างนี้แบบนี้มากนะครับผมมือก็ไอ้เหี้ย ไอ้มือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาในการวาดรูปผมมากนะเดี๋ยวเป็นไงค่อยว่ากันแต่นี้มันเป็นชิบิอยู่ไงอันนี้ผมขอไม่ลงเรื่องละกันค่อยแบบว่าเป็นลายเส้นแบบเรียวๆเลยจริงๆดีกว่านะครับ โอเคนะก็เป็นชุดนะเฮ้ยมีแบบว่าเป็นกระโปรงอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะผมว่าอุ้ยกระโปรงดูเละเทะมากเลยนะสมองตะวินเทลแบบโอ้โหเหี้ย <laughs> ไม่เท่ากันเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูแย่มากเลยอะสมองตะวินเทลสำหรับผมความคิดผมนะคืออันนึงมันก็ยาวเกินอันนึงมันก็ แห้งอะครับ <laughs> คืออันนี้ก็ยาวอันนี้ก็แห้งนะครับผมไม่ใช่ยาวแบบใหญ่มันดีก็ใหญ่อันนี้ก็แห้งนะครับผมซึ่งก็ มีรอยลบด้วยนะนะครับผมลบไปหลายรอบมากๆเลยตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่า วาดไปนานแค่ไหนเนาะแต่จำได้ว่าก็ตั้งใจวาดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามวาดเหมือนกันโอเคไปรูปที่2นะครับ ไอ้รูปนี้ผมคิดว่าคุณน่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับในช่อง AKIRA172 นะผมก็เคยแชร์โพสต์บ้างแหละนะครับผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าเวลาผมไอ้เนี่ยผมก็มีบางส่วนบางภาพนะที่ผมเคยโพสต์ในหมู่ชุมชนนะครับผมแต่คราวนี้จะมาโชว์ให้เห็นเลยทั้งหมดเลยว่าภาพทั้งหมดที่ผมวาดมีอะไรบ้างนะครับผมว่ามันก็มีบางภาพที่ผมไม่ได้อัพลงไปเนาะโอเคก็เลยจะให้มาดูกันนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นนี่น่าจะเป็นมิคุชิบิฮัตสึเนะโอเคก็เป็นเวอร์ชันชิบิแล้วนะครับไอ้ภาพนี้ส่วนตัวผมใจกว่าภาพที่แล้วเยอะเลยนะเพราะว่า ก็มันดูก็บอกไว้ก่อนมันก็ยังคงอยู่ในคอนเซ็ปต์เดิมนะคือ วาดตามที่เขาทำคลิปเอาไว้นะครับผมก็ทรงผม Twintail ก็ยังดูแย่เหมือนเดิมนะ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบอ่ะคือไอ้มันยังเหมือนเดิมเลยอ่ะนะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบภาพที่แล้วเยอะเลยนะเพราะว่าด้วยลูกตาด้วยแหละผมชอบตรงลูกตามากเลยนะแล้วก็ปากที่เป็นยิ้มแย้มสดใสนะครับมีจะแบบมีแบบว่าอะไรวะเขาเรียกว่าแล้วปลัสที่แบบว่ามันจะแบบตัวละครเขินนะสัญลักษณ์เขินก็จะมีด้วยนะครับผม แต่กระโปรงนี่ขัดใจมากเลย <laughs> กระโปรงมันแบบทิศทางมันไม่ไปทางเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยไอ้ตรงเนี้ยฮะเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ว่าเรียกเหี้ยอะไรหรอกแต่ว่ามันก็เป็นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้โอเคนะครับก็วาดตามอย่างนี้เลยนะ ก็ว่าเฮ้ยเหมือนขาเอียงๆด้วย <laughs> ไม่ได้กลับมาดูนานแต่ผมเขาก็มาวิจารณ์ตัวเองหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะแต่ส่วนตัวผมชอบแบบภาพที่แล้วเยอะนะผมรู้สึกว่าภาพที่แล้วมันรู้สึกเอียงนะแต่พอเป็นภาพเวอร์ชันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตั้งใจวาดตรงๆเลยนะครับผม เทคนิคการวาดที่สำหรับผมในความคิดผมนะคือเวลาวาดเนี่ยต้องห้ามเอียงเลยผมคิดว่าการที่พอเป็นภาพเอียงนี่ก็คือแบบเรียบร้อยเลยนะคือแบบมึงไม่เหมือนเดิมนะบอกก่อนนะไอ้เทคนิคที่รู้มานะครับผมก็เลยตั้งใจทำมากๆเลยนะโอเคมาภาพที่3ดีกว่าเป็น ทีนี้เป็นเวอร์ชันมิคุก็โอ้โหมิคุ3รูปเลยเนี่ยคือเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับผมคือเริ่มเป็นลายเส้นที่เรียวขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเป็นอนิเมะขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ใช่ลายเส้นที่ไม่เล่น ยังไม่ใช่ลายเส้นตัวเองนะครับผมก็ยังเป็นลายเส้นแบบว่ากบชาวบ้านเขามาอยู่นะนะครับผมก็ เหมือนเคยเจอภาพนี้ใน fan art ด้วยนะครับผมก็เฮ้ยแต่ส่วนตัวภาพนี้ผมตั้งใจวาดมากเลยนะเฮ้ยทำไมโคมใหญ่วะ เฮ้ยอย่าวิจารณ์เดี๋ยวอย่าวิจารณ์เยอะเดี๋ยวไม่มีกำลังใจวาดไอ้สัส แต่ถือว่าเมื่อกี้ถือว่าดีนะเพราะว่าผมถึงแม้มันจะวาดตามก็เถอะแต่ถือว่าตั้งใจมากๆนะผม แล้วก็ไอ้เรื่องที่ยากสุดก็เป็นอุ้ยเฮียน้ำลาย <laughs> ชิบหาย น้ำลายติดภาพวาดตัวเองขอโทษต้องค่อยพูดว่ะ เรื่องอันนี้จะวาดแค่ส่วนตัวนะก็ รู้สึกว่าตรงนิ้วเนี่ยรู้สึกว่าจะดีค่อนข้างดีหน่อยนะเพราะว่ามันก็ดีแหละมันไม่ได้วาดเองอ่ะ <laughs> คือเรื่องมือเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ยากมากๆเว้ยสำหรับการวาดรูปแต่ผมเว้ยคือมันเป็นเรื่องที่ยากที่เหี้ยเลยการวาดมือถ้าเป็นวาดแบบประเภทอย่างเงี้ยมันก็พอวาดได้อยู่บ้างแหละแต่ถ้าวาดมือแบบให้มันเรียวจริงๆอ่ะ พูดตรงๆว่าผมทำไม่ได้เว้ย <laughs> คือมันยากจริงๆเว้ยก็ไม่รู้ว่าเทคนิคการวาดมันต้องทำยังไงนะคือจากที่รู้มาเนี่ยการที่จะวาดมือได้เนี่ยคือคุณต้องดูมือตัวเองเว้ยอันนี้ผมไปดูจากช่อง YouTube อื่นมานะคือแบบต้องดูมือตัวเองอ่ะมึงถึงจะวาดรูปได้นะครับผม ก็มันค่อนข้างจะยากเลยนะแต่ภาพนี้เดี๋ยวให้คะแนนหน่อยดีกว่าผมให้คะแนนเต็ม5แล้วกันภาพนี้เต็ม5เนี่ยผมให้ 2.5 แล้วกันนะเต็ม5ผมให้ 2.5 แล้วกันภาพนี้ดีขึ้นมาหน่อยผมให้3เต็ม5นะครับส่วนภาพนี้เนี่ย อันนี้บอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการวาดตัวเองอะไรมากนะครับก็ภาพนี้คะแนนก็ให้ 3.5 เต็ม5แล้วกันนะถือว่าผมชอบภาพนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็แน่นอนว่าไม่ใช่ลายเส้นที่เราวาดเองหรอกนะโอเคไปรูปต่อไปครับ อันนี้เชิงเป็นวาดรูปเล่นนะครับมันก็ยังก๊อปลายเส้นชาวบ้านแหละโอเคอันนี้มันไม่ได้เป็นธีมโวคารอยแล้วครับผมอันนี้เป็น อีกด้อมหนึ่งเลยซึ่งเป็นด้อมที่ผมชอบด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นเกี่ยวอนิเมะด้วยนะครับนั่นคือด้อมของโปรเรสุหรือว่าเป็นด้อมของมวยปล้ำญี่ปุ่นนะครับผมนี่ผมวาดเป็นนักมวยปล้ำนะฮะซึ่งก็คือโทชิอากิคาวาดะนะครับฉายา Dangerous K อันนี้ผมก็จดไปด้วยนะสังเกตว่ามันจะลายเส้นจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้แบบเส้นแบบดินสอนะครับอันนี้ผมใช้แบบเส้นแบบ ปากกาดำอะครับผมก็คือแบบว่าวาดแบบตามเส้นเลยคืออยากวาดปากกาดำนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลองครับหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะวาดไปทำไมคือมันเละเทะมากเลยครับมันเละจนหน้าหลังเลยนะ โอเคก็เป็นรูป คาวาดะนะครับเป็นโลโก้ของคาวาดะด้วยมั้งผมจำไม่ได้ว่าเป็นตอนไหนนะครับผมน่าจะเป็น ประมาณปี 2000 ได้แหละนะประมาณ2000กว่าได้ที่แกใช้รูปโลโก้นี้ตอน ใส่เสื้อก่อนขึ้นปล้ำนะครับผมอันนี้เป็นนักมวยปล้ำอะเนาะซึ่งมันก็มีแบบ ก็เลยลองวาดดูนะครับก็เป็นแบบว่าก็ดีเหมือนกันนะภาพนี้ผมให้ประมาณเป็นแบบ 3.5 แล้วกันโอเค3.5 ทำไมผมให้ 3.5 พอโอเคครับเมื่อกี้โอเคไปภาพต่อไปดีกว่าเมื่อกี้ก็ให้คะแนนเกินมานิดนึงนะ อันนี้ OC ครับผม OC Original Character ใช่ไหมมันย่อมาจากชื่อนั้นจริงๆใช่ไหม OC อ่ะก็คือตัวละครที่ผมคิดเองนะครับเป็นตัวละครที่คิดขึ้นมาเองเลยนะฮะ คือตัวละครผมเองแหละ OC ผมเองเลยอ่ะนี่เป็นตัวผมเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คืออากิระเองนะครับผมขอไม่พูดถึงนามสกุลแล้วกันไอ้ที่ทากายุกิผมขอตัดทากายุกิก่อนคือจริงชื่อจริงๆของอากิระแต่ก่อนชื่อว่าอากิระทากายุกิครับแต่ไปๆมาเนี่ยไอ้ทากายุกิผมเพิ่งรู้ว่ามันก็เป็นชื่อจริงได้เหมือนกันก็เลยเอาแค่ชื่ออากิระก่อนนะครับตัดทากายุกิออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนามสกุลใหม่เนาะ ก็เป็น OC ที่ผมคิดขึ้นเองนะครับวันนี้ได้จากกาชาตินั่นแหละแล้วก็เอามาวาดนะครับผม ซึ่งจำได้ว่าตอนวาดอันนี้บอกไว้ก่อนนี่เริ่มเป็นลายเส้นตัวเองนะคือเริ่มแบบใช้แบบ วาดด้วยตัวเองนะผมคือวิธีทำของผมคือง่ายๆเลยคือผมแค่วาดเอาตรงนี้ตรงหน้าแล้วหลังจากนั้นก็วาดที่โครงหน้าทรงผม แล้วก็วาดลำตัวอะไรอย่างนี้โอเคแล้วมันก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนึงอันนี้มันเริ่มวาดเองนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า มันยังไม่ดีพอผมคิดว่าความคิดผมมันยังไม่ดีพอนะ ก็ในตอนนั้นเอาจริงๆ detail อะไรพวกนี้มันก็ตรงเลยนะคือเอาจริงอากิระเป็นอย่างนี้แหละครับผม อากิระอันนี้บอกไว้ก่อนนะภาพนี้จำได้ด้วยว่า <laughs> ผมเคยมันเคยมีครั้งหนึ่งไว้ที่มันเคยมี fan art ที่เขาส่งมาให้ผมด้วยเว้ยซึ่งจำได้ว่าตอนวาดอากิระเนี่ยคือ <laughs> กูก็ต้องไปย้อนดู fan art ที่เขาวาดมาให้กู <laughs> คือมันเป็นตัวละคร OC ตัวเองอยู่แล้วแต่มึงไม่ดู fan art ชาวบ้านที่เขาวาดมาให้มึงเนี่ยนะคือมัน <laughs> ดูเหมือนไม่พยายามอะคุณคือตัวละครมึงแท้ๆแต่มึงยังทำไม่มึงยังวาดไม่ได้เนี่ยคือผมว่ามันก็แปลกนะ อันนี้ แต่เอาจริงผมก็ภูมิใจนิดนึงแต่ยังไม่ดีพอนะสำหรับผมผมให้ 3.5 แล้วกันนะ 3.5 เต็ม 5 แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันก็ดีแหละมันเริ่มดีขึ้นแล้วแหละแต่มันเริ่มดีขึ้นอาจจะก่อนด้วยซ้ำแต่ผมรู้สึกว่ายังไม่ดีพอนะผมรู้สึกว่าส่วนตัวคือส่วนตัวละครเนี่ยมันยังผมรู้สึกว่ามันยังเล็กไปหน่อยก็เลยให้ประมาณแบบ 3.5 แล้วกันนะก็ถือว่าอย่างน้อยมันก็มี original เป็นของตัวเองนะครับ อู้ มาครับตัวนี้ส่วนของโทโคแล้วนะฮะแม่ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่มันดูภาพมันดูจางๆอย่างว่า เธอคนนี้ก็โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วครับผมเรมูนี่เองนะไม่ต้องพูดให้เยอะแยะมาซะขนาดนี้แล้วนะครับผม เป็นเรมูนี่เองนะผมก็วาดจำได้ว่าน่าจะเอาต้นแบบจากภาคของอนิเมะนะซึ่งตอนนั้นกูยังไม่ได้เคยดูอนิเมะอะไรเงี้ยไม่ใช่อนิเมะนี่เรียกว่าภาคเป็นอนิเมะได้วะขอเรียกเป็นภาคอนิเมะกันคือมันไม่ใช่อนิเมะไม่ใช่อนิเมะแบบ official เขาทำนะครับคือมันเป็นแฟนคลับเขาทำนะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะอันนี้ยังไม่เวอร์ชันยังไม่มีมือนะอันนี้แบบ <laughs> แขนเสื้อมันยังยาวอยู่ไงมันเลยยังไม่ใส่มือนะครับตอนนี้ยังไม่ได้วาดมือด้วยซ้ำไปนะ อันนี้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยส่วนงานไอ้เนี้ยเนี่ย perfect แหละนะครับผมให้ประมาณ4แล้วกัน4เต็ม5นะภาพนี้นะครับผมเป็นภาพของเรมูนะ โอเคไปภาพต่อไปเป็นลูเมียเอ้ยกูไม่เคยรู้มาก่อนเลยกูเคยวาดลูเมียด้วย เฮ้ยจำไม่ได้เนี่ยเคยวาดลูเมียด้วยเหรอ อ๋อโอเคเลยเริ่มจำได้แล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของความยากของการวาดมือแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงฟ้องไปไม่โฟกัสอ่ะนี่จะเป็นลูเมียผมไอ้นี้จำไม่ได้ว่าได้จากใครนะน่าจะเป็นจากที่ผม อ๋อโอเคจำได้แล้วน่าจะได้จากภาพของภาพวาด fan art ของคุณไดรินะครับที่ผมเคยเอามาประกอบในคลิปตัวโฮบ่อยๆนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าส่วนมือเริ่มยากแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เริ่มวาดมือนะก็บอกตรงๆว่ายากนะครับผมไอการที่มึงจะทำมือขนาดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะบอกไว้ก่อน คะแนนก็ยังคงผมให้ยังคงให้4เหมือนกันว่ะส่วนตัวผมคิดว่าลูเมียก็ยังก็ยังดีนะอย่างน้อยผมคิดว่า ส่วนตัวผมคิดว่าลูเมียวาดง่ายนะเพราะว่ามันไม่ได้ detail เยอะเหมือนเรมูฮะเรมูผมคิดว่ามันยัง detail เยอะเลยนะหรืออากิระอย่างเงี้ยอากิระก็ detail เยอะนะเอาจริง <laughs> นะครับผม ไม่ได้ส่วนตัวผมชอบให้4นะครับให้4พอๆกับเรมูเลย โอ้ยเหี้ย เฮ้ยภาพนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลยเว้ยผมจำได้ว่าผมตั้งใจวาดมากๆผมมีปัญหาตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยเล่ากัน นี่คือมาริสาคิริสาเมะเรานี่เองครับผมภาพนี้ผมโคตรจำได้ว่าโคตรตั้งใจวาดมากได้จากอนิเมะเหมือนกันแต่ว่ามีบางส่วนที่ผม คิดเอาเองนะครับผม น่าจะเป็นตรงไหนสักตัวเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ภาพนี้พอมาดูอีกทีเอาจริงๆในตอนนั้นผมคิดว่าผมวาดสวยขึ้นแล้วนะผมวาดสวยขึ้นมากแล้วนะแต่พอมาสังเกตดี แขนไม่เท่ากัน <laughs> แขนไม่เท่ากันนะคุณคือถ้าคุณมองอย่างมุมมองนี้อาจจะไม่มีปัญหาเลยเว้ยคือด้วยความที่แขนของมาริสาข้างเนี้ยมันเอียงไงมันแบบมันเอียงข้างไงแต่ถ้าคุณเอามาเปรียบเทียบจริงถ้าเอาแขนข้างนี้มาตรงจริงๆอ่ะ คุณจะสังเกตเลยว่ามันจะไม่เท่ากัน <laughs> มันจะไม่เท่ากันเว้ยแล้วก็ตรงมือเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมมีปัญหาเยอะมากผมจำได้ผมลบไม่รู้กี่รอบเว้ยเพราะว่าไม่แบบ <laughs> วาดมือยากชิบหายผมจำได้ว่าตอนคอนเซปต์แรกๆเนี่ยคือผมจะวาดมือแบบว่าเป็นถือที่แบบมันเอาไว้ทำเป็น Buster Spark อ่ะอย่างนั้นอ่ะ ไปมามันคือแบบไอ้เหี้ยถอดใจเป็นสมุดเปลี่ยนเป็นสมุดแม่งเลย เปลี่ยนเป็นหนังสือแม่งเลยเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยวาดไม่ได้อ่ะวาดมือไม่ได้อะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบวาดถือสมุดแทนแล้วกัน ถือครึ่งนึงด้วยนะครับประเด็นคือมือไม่เหี้ยมากนะผมไม่ค่อยชอบมือเท่าไหร่นะ <laughs> เอาเป็นว่าภาพนี้เนี่ยแต่เอาจริงคือว่ามันดูมัน perfect กันแหละสำหรับผมนะคือที่เหลือถ้าไม่ดูตรงแขนเนี่ย ที่เหลือมันจะ perfect มากเลยเว้ย perfect แบบสุดๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเนี่ยผมจะให้ไปทั้งหมดเป็น 4.5 แล้วกันนะผมคิดว่าผมชอบภาพวาดนี้มากนะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นตั้งใจวาดมากแล้วรู้สึกภูมิใจด้วยนะครับที่ได้วาดนะฮะ โอ้โหอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่ามันเริ่มแย่นะ <laughs> อันนี้จำได้ว่าวาดแบบคนจริงๆนะครับผมวาดเป็นนักมวยปล้ำสุดน้ำของโปรเรสุแล้วแหละก็คือนักว่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงครับชื่อว่าแตมนากาโนะนะครับผมซึ่ง คือจะพยายามวาดให้เหมือนเลยแหละแต่ว่ามันยากมากเว้ยการที่จะวาดคนจริงๆมาแบบในลายเส้นนี้ได้เพราะว่าลายเส้นเรายังไม่แข็งแรงพออ่ะที่จะวาดแบบคนอื่นที่แบบเป็นคนจริงๆได้อ่ะสำหรับผมนะแต่เรื่องชุดเรื่องอะไรอันนี้มันก็ใกล้เคียงมั้งผมจำไม่ได้ว่าผมวาด ดีไซน์นี้มันต้นฉบับนี้มาตั้งแต่ปีไหนนะแต่ก็ใกล้เคียงแหละแต่ว่าผมนี่ผมพูดตรงๆผมไม่ค่อยรับได้เท่าไหร่เพราะมันเริ่มเละอ่ะ <laughs> แต่ผมคิดว่ามันเริ่มเละนะตรงมือก็ยังคงแบบว่า อีกเหมือนเดิมนะครับมันยังคงวาดไม่ทันเหมือนเดิมนะแล้วก็ไอ้นี้ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่วาดเป็นแบบเอามือไขว้หลังเนี่ยคือขี้เกียจวาดนิ้วหรือว่าอะไรนะแต่ภาพนี้ผมให้3พอแล้วกันนะคือมันก็ดีหรอกแต่มันสู้มาที่3ไม่ได้ตอนนี้มาที่3เป็นที่1อยู่นะฮะโอเค คราวนี้เป็นของชิโน่แล้วครับผมอันนี้ยังอยู่กลับมาที่ต้มโตโฮอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของชิโน่นะ ก็เป็นภาพวาดแบบว่า ยังไง <laughs> อันนี้เหมือนจะ เอาจริงๆก็เป็นก๊อปหมดแหละ <laughs> เอาจริงไหมแค่เอาไว้วาดเป็นของตัวเองเว้ย ก็ยังเป็นชิวโน่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นภาพแรกนะที่ผมวาดแบบเต็มตัวจริงเพราะว่าที่ผ่านมาผมจะวาดแค่ส่วนแค่ตัวลำตัวแต่ว่าผมไม่ได้วาดขาไงแต่ตรงนี้คือแบบเต็มลำตัวจริงๆนะ ส่วนตัวคิดว่าโอเคมันก็ดีขึ้นกว่าภาพก่อนขึ้นเยอะเลยแหละนะครับผมแต่ ถามว่ายังสู้มาริสาได้ไหมก็ผมคิดว่ายังสู้มาริสาไม่ได้นะถึงแม้จะวาดได้เต็มตัวก็เถอะแล้วก็เรื่องนี้ไอ้ detail อะไรพวกเนี้ยไอ้ตรงปีกพวกเนี้ยเอาจริงก็ทำมาดีนะแต่ผมคิดว่ายังสู้มาริสาไม่ได้เอาผมให้4แล้วกันนะ4คะแนนนะครับผม โอ้โหเฮีย <laughs> ผมจำได้ผมโคตรเกลียดมาริสาเวอร์ชันเฮียนี่เฮียเลย <laughs> ผมจำได้ว่าผมวาดแบบว่าตามจากตรงนี้มาเลย คือแบบกูผมมั่นใจมากผมวาดมาริสาได้แต่พอกูวาดดูอีกทีเอาไอ้เฮียนี่มึงใครวะนี่สัตว์ <laughs> เหมือนเดิมเลยสัตว์แขนยังไม่เท่ากันเลยไอ้ผายแต่เรมูอันนี้ผมมึงปิดมาริสาไปแต่ผมชอบเรมูอันนี้แบบอันนี้มากคือมันเป็นเรมูที่ perfect มากนะสำหรับผม <laughs> คือเป็นเรมูที่กำลังนั่งชงชาอยู่นะครับผมไอ้นี่มาริสาแบบเปิดประตูมาเฮ้ยเรมูมานี่ก็มาแบบเปิดประตูมาหาเรมูอะไรพวกนี้เนาะก็เรมูกำลังดื่มชาอยู่นะไอ้นี่ concept ในหัวที่ผมคิดอยู่นะ ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบเรมูเวอร์ชันนี้นะ <laughs> ผมชอบเรมูเวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันที่แล้วนะเพราะว่ามันไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันดูแบบมันดูแบบเหมาะกับเรมูเนี่ย โอเคถ้า มีโต๊ะมีอะไรด้วยเริ่มมีประตูเริ่มมีหลังฉากมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไรหรอกก็คะแนนเนี่ย คือถ้าผมเอามาริสาออกเนี่ยผมให้4นะแต่ถ้าผมเอามาริสาเนี่ยผมให้แค่3พอ3.75แล้วกันนะเกือบ4แล้วกันนะ 3.5 เต็ม 10นะครับ 3.75 เต็ม 10โอ้ยข้าม เอ้ย เฮ้ยผมชอบภาพนี้เหี้ยเลยโอ้โหกูให้เต็ม5ก่อนเลยได้ไหมเพราะว่ามันเป็นภาพหนึ่งที่ผมตั้งใจวาดมากและจำได้เลยว่าแม่งโคตรเมื่อยมือแต่คุ้มค่าเหี้ยในการวาดเลยเว้ย ก็คือชื่อว่าอีอ่านนะครับอันนี้คือน้องของโวคารอยนะกลับมาโวคารอยอีกครั้งหนึ่งครับเป็นของอีอ่านเนี่ยขอดูเต็มตัวหน่อยชิบหายโหย นี่ขอดูเต็มตัวนะครับนี่คือภาพวาดหนึ่งที่ผมตั้งใจวาดมากคือจำได้ว่าไปดูแบบดีไซน์ของตัวละครเลยนะแบบต้นฉบับเลยอ่ะ <laughs> แล้วเอามาวาดนะผมนี่แบบโอ้โหภูมิใจมากๆนะครับสำหรับภาพนี้คือมันกลายเป็นภาพหนึ่งที่แซงมาที่สามไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผม โอ้โหมันดูคือ detail มันได้เลยเว้ยเอาจริงไหมส่วนตัวผมว่า detail มันรายละเอียดเยอะมากเลยนะมีทั้งแบบ ตรงแขนมันดูลุกนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเรื่องเอาจริงๆผมว่าจะวาดแบบเต็มตัวแหละเหมือนชิวโน่แหละแต่ว่า คือแบบกูวาดใจเกินไง <laughs> มันก็เลยได้แค่นี้นะครับผม แต่เฮ้ยแต่ perfect นะผมชอบนะภาพนี้ผม ให้เต็ม5เลยนะเต็ม5ภาพนี้ดีมากให้เต็ม5เลยนะครับผมโอ้โหนี่ถ้าสมมติว่าตัวรู้เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย เต็มล้าน <laughs> ผมให้มากกว่านี้แน่นอนอ่ะแต่ผมให้เต็ม5ให้แค่เต็ม5ก็เยอะเลยคุณผมชอบมากเลยเว้ย จำได้ว่าภาพนี้ตั้งใจวาดว่าไอภาพนี้เลยมาเมื่อกี้นะครับผมก็คือภาพมิคุนี่เอง ซึ่งเอาส่วนตัวผมให้ 4.5 เต็ม 5 แล้วกันนะครับผมภาพนี้เอาจริงก็วาดเต็มตัวเหมือนกันแหละนะครับผมแต่ก็ยังสู้แบบ อีของอีอาไม่ได้นะครับผมชื่ออีอาจริงไหมเนี่ยหรือว่า IA วะ <laughs> จำไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะสับสนกับชื่อนะครับเป็นตัวละครในวอคลอยตัวหนึ่งที่ผมสับสนมากๆนะแต่ชอบเพลงเธอมากเพลงเธอแม่งดีมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นมิขู่เรานะเย้มิขู่เรามาแล้วนะครับผมอีอาอย่าโผล่สิเอ้ยอย่าแย่งซีสิ นี่นะครับอันนี้แบบวาดเวอร์ชันแบบเต็มตัวนะเป็นเวอร์ชันของตัวเองด้วยนะครับผม <coughs> อันนี้เหมือนจะอ้างอิงจากเวอร์ชันของเวอร์ชัน4นะมั้งเวอร์ชัน4นะที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดของมิขู่นะครับผม ก็เฮ้ยหรือว่าเป็นโปรเจกต์เซไควะน่าจะเป็นแบบโปรเจกต์เซไคมากกว่านะผมคิดว่ามองไวประมาณนึกถึงโปรเจกต์เซไคมากกว่านะก็เป็นภาพวาดหนึ่งที่ perfect นะครับแต่ว่ายังสู้ของอีอาไม่ได้ก็ยังให้แค่ 4.5 พอนะ อันนี้หมดแล้วนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็มีเพียงแค่อะตอโนมีที่วาดหน้าไว้นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาวาดนะครับผม <laughs> ก็ปล่อยให้ล้างไว้นะโอเคมาอันที่สองนะครับโอ้โหมาถึงอันที่สองแล้วหรือนี่ ไม่รู้ไม่นึกมาก่อนเลยอันนี้เป็นอันแบบเป็นเวอร์ชันที่แบบว่า ไม่มีแบบเส้นแบบที่แบบเป็นบรรทัดแล้วนะครับอันนี้แบบเป็นแบบกระดาษ A4 โง่ๆเลยนะเอาจริงๆผมคิดว่าผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อมาทำไมเหมือนกันนะเพราะว่ามัน <laughs> ไม่รู้สำหรับคิดผมนะผมไม่รู้ผมซื้อมาทำไมกันว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้วาดอะไรเยอะในนี้ว่า คือมันก็ไม่ค่อยวาดอะไรเยอะนะครับจริงแต่รูปดีๆก็มีนะในภาพนี้นะผมโอเคก็มาลองดูว่าเป็นไงนะโอเคว่า3 2 1ก็เปิดมาเป็นเลนคากามิเนะเราที่เองโอ้ย เฮ้ยภาพนี้ดีเฮ้ยภาพนี้ดีเลยนะครับดีมั้งกูรู้มันดีหรือเปล่านะไอตอนแต่จำได้ว่าตอนที่ผมวาดแรกๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงๆนะครับผมไม่ค่อยชอบตัวหัวค่อยง่ายเฮ้ยแต่ถ้าดูเรื่องชุดเรื่องอะไรพวกนี้เอ้ยผมถือว่าดีนะ ชุดเนี่ยได้จากชุดของเกม Project Diva นะครับผมก็คือชุดจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชุดที่ชื่อว่าไอเทสุนะครับไอเทสุเนี่ย คือจำได้ว่าชอบชุดนี้มากๆคือชุดเป็นชุดของเรนนะครับในเกมนะแล้วผมชอบชุดนี้มากๆเลยเว้ยผมก็เลยเอามาหยิบมาวาดดูอันนี้น่าจะทำวิธีเดียวของ ER เลยก็คือว่า ใช้แบบดูดีไซน์ต้นฉบับมาเลยนะครับผมแล้วก็มาวาดตามนะฮะอันนี้ผมก็แค่วาดที่ส่วนหน้านะผมยังไม่ได้วาดส่วนข้างอะไรพวกนี้นะแต่ส่วนตัวผม คือผมไม่ค่อยชอบตรงหัวเท่าไหร่นะจริงๆผมคิดว่าผมเรียนหัวใหญ่ๆไปหน่อย <laughs> แต่เรื่องชุดผมตั้งใจวาดมากแล้วผมคิดว่ามันดีมากเลยนะโอเคผมให้ภาพนี้ ให้ประมาณพอๆกับมิขู่แล้วกันนะครับ 4.5 4.5 แล้วกันนะเพราะว่า คือมันก็ดีแหละเอาจริงๆมันก็ดีแหละแต่ผมคิดว่ามันยังมีบางอย่างที่มันยังขัดผมอยู่เลยคือเรื่องหัว <laughs> ผมคิดว่าหัวผมวาดใหญ่เกินไปหน่อยนะผมให้ 4.5 แล้วกันนะ โอเคอันนี้ออกเป็นเวอร์ชัน Power Girl เป็นเวอร์ชันรำลึกความหลังนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับว่าผมเซียนวาด Power Girl มากนะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่ได้กลับมาวาดนานแล้วนะครับอันนี้ก็ลองกลับมาวาดดูนะครับก็โอเคก็ถือว่าดูดีนะผมคิดว่าจำได้ด้วยว่าตอนว่า detail ดีไซน์ผมได้จากอันนี้เลย <laughs> ผมเอาตุ๊กตาวางเลยแล้ววาดนะครับผมอันนี้แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Power Girl นะก็เอาจริงผมคิดว่าผมจะวาดตัวอื่นนั่นแหละแต่ผมวาดแค่มิคุตัวเดียวนะครับก็ขี้เกียจวาดแล้วนะก็ตามภาษาคนขี้เกียจนะครับผมภาพนี้ผมให้ 3.5 แล้วกันเต็ม 5 นะครับ มาอยู่ในวอคารอยยุคใหม่แล้วอันนี้รู้สึกว่าเหมือนเล่มนี้จะวาดแค่วอคารอยนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องโทโฮเรื่องอะไรพวกนี้มันจะอยู่แค่เล่มนี้นะครับแต่อันนี้เหมือนจะมีแค่วอคารอยนะก็เป็นฟาวเวอร์นะครับวีฟาวเวอร์นี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ผมก็ชอบกันนะครับเลย ชอบฟังเพลงเธอของเธอเหมือนกันนะครับผมใช่ครับเป็นผู้หญิงนะบอกก่อนนะครับ <laughs> เป็นผู้หญิงแบบเชิงเป็นผู้ชายครับเอาจริงๆผมตกใจด้วยซ้ำว่าเพิ่งรู้ว่าซ้ำว่าเธอเป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> โอเคนะครับเป็นฟาวเวอร์นะไอ้นี้ ผมให้คะแนนพอๆกับเลนอ่ะคือ 4.5 เต็ม 5 นะฮะคือแบบหัวใหญ่นะครับ <laughs> ผมคิดว่าหัวใหญ่เกินว่าแต่เรื่องชุดอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันก็ได้อยู่นะครับและแถมอย่างชุดแบบครบกว่าด้วยว่าของเลนมีแค่ขาถึงแค่ขาเองนะครับแต่ตรงนี้ถึงรองเท้านะ ก็ภาพนี้ผมให้ 4.5 แล้วกันนะครับผมก็ถือว่ายังดีผมชอบชุด Power นี่ไงผมชอบชุด Power มากๆนะครับผมมันประเด็นคือ <coughs> มันคล้ายกับของอากิระด้วยนะครับอันนี้มันบังเอิญนะบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ reference จากผมไม่ได้ reference จากของ Power มาก่อนนะอันนี้ผมคิดเองนะครับไออากิระเนี่ย แต่ประเด็นคือชุด Power มันคล้ายกันนะพูดถึงอากิระมาเลยนะครับอันนี้เป็นอากิระเวอร์ชัน2นะครับ ก็ภาพนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยผมคิดว่าหัวน่าจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะโอเคอันนี้จะเพิ่มเติมได้ว่าอากิระเนี่ยจะมีแบบ ตรงอะไรตรงศอกอะตรงศอกมีผ้ามันแผลตรงศอกเลยครับผมก็ไม่รู้ผมวาดทำไมเหมือนกันนะ <laughs> โอเคแต่ ไอเรื่องอากิระเนี่ยผมค่อยเล่าอีกทีแล้วกันเพราะว่าเรื่องของอากิระเนี่ยมันยาวมากๆเลยนะเอาเป็นว่ามันเป็น OC ที่ผมวาดเองนะครับแล้วผมคิดเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวตนผมเลยแหละ นะครับผม ส่วนตัวภาพนี้ผมคิดว่าเป็นอากิระเวอร์ชันหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะผมชอบมากกว่าภาพอันที่แล้วซะอีกนะครับผมเพราะว่าอันที่แล้วมันจะพอลองดูไงแต่อันนี้คือแบบลองวาดแบบจริงจังอีกทีอ่ะก็ ถือว่าดีนะครับผมชอบเหมือนกันนะก็ให้ 4.5 แล้วกันมึง 4.5 มากี่คนแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยวันนี้เป็นเวอร์ชันแบบผมวาดโง่ๆนะผมไม่ได้ตั้งใจวาดเลยซ้ำแต่มันน่ารักมากนะครับผม <laughs> ก็เป็นอากิระที่ไอชุดเนี่ยผมไปก๊อปจากใครมาสักคนนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะคือจำได้ว่าชุดเนี่ยไปก๊อปมาแต่ตัวละครเนี่ยยังเป็นเราอยู่นะคือยังเป็นอากิระอยู่นะครับผม ก็เป็นชุดแบบ ก็ <laughs> เฮ้ยผมชอบเขเลย <laughs> เฮ้ยมันดูน่ารักแบบจิบีอ่ะผมชอบลายเส้นแบบชิบีด้วยไงครับผมชอบมากเลยนะครับลายเส้นนี้นะครับผมนี่ผมวาดโง่ๆครับไม่มีอะไรมากนะครับแต่น่ารักนะผม <laughs> มีเวอร์ชันแบบมีแบบไอ้เหี้ยแบบ <laughs> คือมันน่ารักอะครับผมไม่รู้จะพูดไงดีแต่จำได้ว่าไอ้คือชุดอะไรพวกนี้ผมไปก๊อปเข้ามานะก็ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่ก็หน้าสุดท้ายแล้วนะครับวาด anatomy ไว้แต่ก็ไม่ได้วาดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นี่ก็คือภาพวาดทั้งหมดที่ผมวาดได้ในตอนนี้นะครับผมโอ้โหนะครับก็ประมาณนี้สำหรับภาพวาดทั้งหมดที่ผมวาดนะครับผมก็ในอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าผม จะได้กลับไปวาดหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมอยากกลับไปวาดมากๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะวาดใครดีนะแต่ในหัวตอนนี้ครับผมคิดว่าผมอยากจะลองวาดซากุยะดู ผมคิดว่าอยากจะลองวาดตัวละครเมดสักตัวดูนะครับคิดว่าอยากลองเหมือนกันนะก็ไม่รู้ทำไมอยากถึงว่าเป็นซากุยะแต่ผมคิดว่าซากุยะเนี่ยน่าจะลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงละครนึงที่มาสดๆร้อนๆเลยก็คือ Black Shooter นะครับที่ผมคิดว่าผมจะวาดเหมือนกันนะ ก็มาดูกันว่ารูปต่อไปผมจะได้วาดไหมนะครับผมก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมคลิปนี้ก็นานมากนะครับกว่าจะได้ทำนะครับ ก็เหนื่อยเลยเหมือนกันแหละก็อธิบายไปด้วยนะ ก็อาจจะไม่ดีมากนะครับในการวาดรูปหรือก็การพูดก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็หากไม่ว่ายังไงก็ขออภัยแล้วก็สามารถแนะนำมาได้นะครับว่ามีวิธีไหนบ้างที่วาดมือยังไงให้ได้นะครับผม <laughs> โอเคก็ผมคงประมาณนี้แล้วกันนะก็คลิปนี้ทำเพื่อเป็นแบบไดอารี่เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ของเรานะครับผมก็หากใครชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปกันนะเนาะโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสายอยู่นะสวัสดีครับผมวู้เย่